Nice.
อ๋อโดดแล้วตัง
สวย
น้องอีกคนนึงชื่ออุ้ม
มันเป็นปฏิอุ้ม
จำน้องได้เปล่าน้องเคยเล่นเคาน์เตอร์กับพี่อ่ะ
เฮ้ย จริงจังหมดเลย
จริงจังอู้อะไรจำน้องไม่ได้นี่
ฟรีให้ เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วหาดิ
เอ้ยตรงนี้เห็นแวบ
ไหนวะ ไปปลาสโมกอยู่ข้างบนบินอยู่หรือว่าอะไรวะ เอ้ามันหายไปไหนแล้ววะ
ๆเออหายไปไหนอะ
ไปไหนแล้ววะ
เอ้าหายเฉย
เฮียคนหรือผี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
กอแตกล้มตาย
ไล่ยิง
เฮ้ยรถมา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 
อยากยิง อยากยิงสุดๆ
เฮ้ยวัยรุ่นสร้างตัว วาย
ว้าย <laughs> อ้าวนี่อะไรอ่ะ อ๋อเหมือนกัน
เห็นละ
นี่เจอคนเหรอ
คนดิ
ดาว
กำลัง โอ๊ยโอ๊ย
ตาย อุ้ย
เฮ้ยใครอยู่มาจากไหนอ่ะอ๋อ
ดาวตาย
ไม่ตายวะไอ้เหี้ย
คนเดียวคนเดียว
เออ
ตาย คนเดียว
มันมาเกิดกายยังวะเนี่ย
ดาว
ไหนวะ
วะอ๋ออยู่ตรงหน้ากูเลยดิเอ้า
เออ ตายเพราะแลนไม้ <laughs> ไอ้ควายเอ้ย
เอ้ยผมไม่อยากจะพูดอย่างนี้หรอกนะแต่ว่าเกมผมหลุดว่ะ เสียงคีย์บอร์ดนี่แบบ ใจเย็นครับ
<laughs> โชว์ไงโชว์
I'm moving. Disregard left.
เฮ้ย โอ้ย
โอ้อีกแล้ว
โอ้โหถุงเงินอยู่ตรงนั้นด้วยเหรอ ไปยังไงให้รอดวะ
ล้มตัวหนึ่ง
เจอได้เปล่า ว่าไงแม่
ดาวหนึ่งตายหนึ่ง
ยิงมัน
เฮ้ย ล้ม
อันดับ5ก็ยัง
บ้ายกินข้าว
ไปให้อาหารแมวก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวมา